สวัสดีครับ FC วันนี้มาดูการหว่านนาปีนะครับผม วันนี้สองคันเลย ได้สะบัดกันออกมา ไม่ทันแล้วครับผม โอ้ ลั่นทุ่งเลยครับ ดูพี่ใหญ่นู่น ป๊าบนะครับ ดึงได้อะ ดึงได้อะ มาดูครับ เฮ้ย เสียงลั่นเลย ลั่นทุ่งครับ รู้เลย เชิญ เชิญเลย ฟาร์มเลยครับ มาดูครับ โอ้ แรงทุกคันเลยคูโบต้านะครับ ดู มาดูเจ้าคันเล็กครับเนี่ย ยังกริบเลยนะครับ สำหรับคันนี้ เสียงเบานุ่มครับ คือธรรมดา ปั้นเนี่ยตะกี้เลย ตะลุ่มเลย ข้างนอกจะสะบัดเริ่มเตือนโน่น โน่นวะ เสียงลั่นทุ่งเลยครับ โอ้ย ถ้ามาดูเสียงหวานๆ <coughs> เจ้าพี่ใหญ่ หวานเจี๊ยบ วีดเลย โอ้ย โหดโหด เหยียบคันเร่งตลอดเลยครับ ต้องมากันเยอะอย่างเงี้ยครับ งั้นหว่านไม่ทัน คนหว่านเจ็ดท่านนะครับ นี่รุ่นแรกเลยนะครับผม เครื่องยังทนมากครับ มาดูเล็กพริกขี้หนูครับ เห็นแต่อย่างนี้ครับ ใช้งานแบบทีเดียวจบครบวงจรนะครับ มีทั้งปั่น มีทั้งไถนะครับ มีทั้งหยอดยานะ ดูครับ อันนี้รุ่นแรกเลยครับ สำหรับคูโบต้าเลย ยังใช้งานเมิ่งๆ กระเกร่อแบบ เอามาดูพี่ใหญ่นี่ โอ้ ลายไดมอนด์เลย โอ้ย ลั่นมากเลย ปั่น 2 เมตรเลย อุ้ย กวาดทีเดียวกระจายหมดเลย เอา คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้เป็นนาปีนะครับผม 34 ปะทะรุ่นใหญ่ บิ๊กบึ้มครับ เสียงลั่นทุ่งครับ ต้องมาถ่ายนะครับ โอ้โห อยู่แบบนี้ไม่ได้ยินแล้ว นู่นได้ยินไกลมาก สำหรับเจ้าพี่ใหญ่คันนี้ ออกเสร็จแล้วนู่น ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณ FC ครับที่ติดตามนะครับ และก็ให้กำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แรงเหลือๆ นะครับ โอ้โห เจอกันคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ